ช่วงประมาณอายุห้าขวบวันนั้นคุณพ่ออยากกินปลาช่อนก็เลยต้องซื้อปลาช่อนเป็นมา ทุบหัวคืนนั้นกลางดึกเราชักเหมือนปลาช่อนเลย คุณพ่อก็พาไปโรงพยาบาลก่อนไปโรงพยาบาลเนี่ยเด็กชักก็ให้หาช้อนพันยัดปากคุณแม่เนี่ยเอานิ้วตัวเอง
อุ้ย
แหย่ปาก เรามานั่งฟังธรรมะเกิดมาใช้กรรมเอ้ยเราทำไมเราต้องไปใช้อ่ะเราก็เลยหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองไม่ต้องใช้กรรมพยายามจะฆ่าตัวตายกินยานอนหลับหกสิบสองเม็ดผูกคอตายเชือกขาดแต่เราไม่ตาย
สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการปาฏิหาริย์นะครับแล้ววันนี้ผมนัดผีมาประจำการเป็นที่เรียบร้อยปาฏิหาริย์ใน อี พี นี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาที่แถวๆย่านอ่อนนุชนะฮะมาหาอาจารย์สักยันต์ท่านหนึ่งซึ่งเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักท่านเป็นอย่างดีนะครับนั่นคืออาจารย์เหน่งอ่อนนุชนั่นเองอาจารย์เหน่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เราไม่ได้เจอกันนานมากนะอาจารย์นะ
ครับผม
นะผมมาถ่ายอาจารย์ตั้งแต่รายการที่ได้ไม่ลบหลู่แล้ววันนี้เราขึ้นรายการใหม่ชื่อว่ารายการปาฏิหาริย์ครับอาจารย์
ครับ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเนี่ยแสดงว่าคุณก็คุมจิตตัวเองไม่ได้เป็นคนจิตอ่อนขวัญอ่อนแล้ว
ครับใช่
คือสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วคุณจะไปทำงานประกอบอาชีพอะไรให้คนนับถือคุณได้ล่ะ
อืม ครับวันนี้ครับคุณผู้ชมผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับท่านแรกก็คือสำนักอาจารย์เหน่งอ่อนนุชนั่นเองนะครับใครอยากจะมาสักยงสักยันต์หรือว่าจะมาหาวัตถุมงคลไปติดตัวเอาไว้นะสามารถ search ใน Google ได้เลยครับหรือว่าที่ Facebook อาจารย์เหน่งไทยสักยันต์ก็ได้ครับแล้วก็ท่านที่สองครับบรมคอฟฟี่กาแฟดีๆของคนบรมนั่นเองอยู่ตลิ่งชันนะฮะแถวแถวย่านบรมราชชนนีสามสิบสี่นะสามารถสั่งได้ที่โรบินฮูดไลน์แมนนะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับและท่านที่สามนะครับนั่นคือมังกรฟ้าปิ่นเกล้านั่นเองไม่แน่ปาฏิหาริย์อาจจะเกิดขึ้นกับตัวของคุณผู้ชมเองก็ได้เมื่องวดที่แล้วครับมีคนถูกรางวัลที่สองนะครับได้รับเงินไป หกแสน บาทซื้อจริงจ่ายจริงนะครับใครที่สนใจก็ลอง add เข้าไปที่นี่ครับแอดปิ่นเกล้านั่นเองอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นรายการนะครับว่าวันนี้คนต้นเรื่องปาฏิหาริย์ของผมวันนี้ผมจะมาเสนอตอนที่มีชื่อว่าแมวเก้าชีวิตครับ อาจารย์ลองย้อนกลับไปหน่อยสิทำไมถึงถึงตั้งชื่อเรื่องว่าแมวเก้าชีวิตนะครับ
คำว่าแมวเข้าชีวิตเนี่ยคือตั้งแต่ประวัติชีวิตในวัยเด็กตั้งแต่ยังจำความไม่ได้คุณแม่เล่าให้ฟังจนถึงตอนโตจนถึงทุกวันนี้มีโอกาสที่จะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย
ครับ อืม
มีโรคภัยไข้เจ็บมีอุบัติเหตุต่างๆหลายครั้งมากแต่เราก็
ฮะ ครับ รอดมาได้
นะครับรอดมาได้ทุกครั้ง
ซึ่งต้องถามงี้อาจารย์ตอนที่เป็นเด็กชาย
ครับ
อาจารย์เกิดและโตที่ไหนครับ
อาจารย์โตแถวกล้วยน้ำไทยครับ
กล้วยน้ำไทยก็ในเมืองเลย
ใช่ครับ ใช่
ชีวิตที่บ้านครอบครัวที่บ้านเป็นยังไงครับอาจารย์อ่า
ครับแล้วเปิดร้านขายกาแฟ
ครับ
ก็คือจะไม่ได้มีเงินมีทองอะไรมากมายนะครับช่วงประมาณอายุห้าขวบเราก็วันนั้นคุณพ่ออยากกินปลาช่อนนึ่งแปะซะ
อือฮึอือฮึ อ๋อ
ก็เลยต้องซื้อปลาช่อนเป็นมา ทุบหัว วันนั้นเลยครั้งแรกที่คุณแม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ครั้งแรกเลยอาจารย์
ใช่ครับคืนนั้นกลางดึกเราชักเหมือนปลาช่อนเลย
หมายความว่าอาการเดียวกับที่ตอนปลาช่อนโดนทุบหัวเลย
ใช่ครับ
คือดิ้นพลาดเลย
ใช่ครับ
มันเกิดจากอะไรอาจารย์
อาจจะเกิดจากเวรกรรมแรงอาฆาตของสิ่งมีชีวิตที่คุณแม่ไปทำร้าย
เดี๋ยวนะ แล้วหลังจากนั้นอาจารย์
คุณพ่อก็พาไปโรงพยาบาล ก่อนไปโรงพยาบาลเนี่ย คือพวกเด็กชักก็ให้หาช้อนพัน เอาผ้าพันยัดปาก
อ๋อ
นาทีนั้นเอาจริงๆหาไม่ทันหรอก
อ๋อ
คุณแม่เนี่ยเอานิ้วตัวเอง
อุ้ย
แหย่ปาก ทุกวันนี้ยังเป็นรอยแผลเป็นที่นิ้วคุณแม่อยู่
เหรอฮะ
ชักแล้วก็จะกัดก็เอานิ้วให้เขากัดมันก็เป็นอยู่หลายที่แต่มีอันเนี้ยเป็นแผลเป็น
ก็พาไปคลินิก ปรากฏว่าหยุดหายใจไปชั่วคราว เพราะว่า ช็อกอะครับ เด็กเด็กมันช็อก
อ๋ออ๋อ ครับ
คุณพ่อก็นึกว่าเสียชีวิต ก็เลยขับมอเตอร์ไซค์กลับมาดูศพที่คลินิก พอมาถึงคลินิกแล้วเราลุกขึ้นมานั่งเล่นกับหมอ
อุ้ย คือคุณพ่อเนี่ยคิดว่าอาจารย์เนี่ยตายแล้ว
ใช่
คือขับรถจะมาจองศาลาเพื่อจะสวดศพนั่นเองแต่พอขับกลับไปเนี่ยอาจารย์นั่งเล่นอยู่กับหมอ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อุ้ย ย้อนกลับไปนิดนึงอาจารย์ตอนที่อาจารย์ฟื้นขึ้นมา
ครับ
หลับไปนานไหมอาจารย์
ตอนนั้นห้าขวบ จริงๆคือจำความไม่ได้
จำไม่ได้
ใช่ครับ ก็เลยจะไม่รู้ช่วงเวลา
แล้วคุณหมอได้บอกไหมครับว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไร
เพราะสาเหตุคือช็อกจากการชัก หลังจากนั้นคุณแม่ก็ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้วก็สอนให้ลูกๆทุกคนเนี่ยอยู่ในศีลในธรรมไม่ฆ่าสัตว์
ครับ อันนั้นคือครั้งแรก
ครับ
ไม่ตาย
ไม่ตาย ครับ
แล้วต่อไปนะอาจารย์
ต่อมาอันนี้จำความได้ละ อายุเก้าขวบ
อือฮึ
ทีนี้ผมหายใจผิดปกติ
อ๋อ
อ่า คุณลุงก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาลสำโรง ก็ตรวจเจอ คือตรวจว่าไตกำลังจะวาย
อุ้ย
ลิ้นหัวใจรั่ว
ครับ
และตอนนั้นค่าความดันเลือดสูง สองร้อย กว่า สองร้อย ประมาณ สองร้อยยี่สิบเด็กเก้าขวบ
เด็กเก้าขวบอะนะ
ใช่ครับ
ขนลุก
บ้านเราอย่างที่บอกไม่มีเงิน ก็เลยต้องย้ายไปโรงพยาบาลปากน้ำ
ครับ
ครับ ปากน้ำเป็น เป็นรัฐบาล
อือฮึ
ก็ทุกอย่างก็ต้องตรวจใหม่
ครับ
อาการที่ว่าทุกอย่างโรคทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่ ยังเป็นอยู่ตรวจยังเจออยู่
อ๋อ อ๋อ
ก็ยังต้อง ต้องแอดมิดอยู่โรงพยาบาลปากน้ำเป็นเดือนเหมือนกันครับ
ครับ
ตอนกลางวันคุณแม่มาเยี่ยมมาเฝ้า ก็จ้างสำล้อถีบ ตรงไหนมีศาลเจ้า ตรงไหนมีศาลเจ้าพ่อตรงไหนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะไปบนไปบานศาลกล่าวขอเอาชีวิตเราคืนมา
อ๋อ เพื่อให้อาจารย์หาย
ใช่ครับ
ครับ
ก็หลังจากที่ไปบนบานศาลกล่าวแม่ออกจากโรงพยาบาลมา เราย้ายไปโรงพยาบาลจุฬาเพื่อไปตรวจ เพราะว่าอุปกรณ์การแพทย์จะครบกว่า
ฮะ อืม
ปรากฏว่าปาฏิหาริย์เกิด ไม่ว่าจะเป็นโรคไต ความดัน ลิ้นหัวใจรั่ว ทุกอย่างหายหมดไม่เจออาการเลย
จากตอนแรกคือลิ้นหัวใจรั่วความดันเด็กเก้าขวบขึ้นไปสองร้อยกว่า
ครับ อาการเหมือนไตกำลังจะวาย
ไตจะวาย
ใช่
มาตรวจอีกทีสองโรงพยาบาลเลย
ครับ
ทุกอย่างปกติ
ไม่มีเลย ทุกอย่างค่าเลือดค่าอะไรปกติ
หุย
ก็ยังจำทุกวันนี้
เป็นเรื่องที่หนัก กับความดันสองร้อยกว่ากับเด็กเก้าขวบเนี่ยโอ้โห
ครับ
มันทรมานมากนะอาจารย์คือผมมันเป็นความดันเหมือนกันพอฟังเมื่อกี้อย่างที่บอกคือขนลุกจริงๆอาจารย์
ครับ ครับ ตอนนั้นความที่เรายังเด็กเราก็ยังไม่นึกถึงเรื่องว่ามันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์
ครับ
โตมาเป็นเรื่องช่วงของวัยรุ่นวัยทำงานละ
อืม
เรามานั่งฟังธรรมะ
อ่า
ก็บอกเออคนเราเกิดมาทำไมเกิดมาใช้กรรมเกิดมาสร้างกรรม
ครับ อืม ครับ
เอ้ยทำไมเราต้องไปใช้อ่ะ
เออ
เราก็เลยจะชิงแบบหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองไม่ต้องใช้กรรมโกงความตาย
คือ
พยายามจะฆ่าตัวตาย
อาจารย์คืออาจารย์นั่งฟังธรรมะ
ครับ
ธรรมะก็จะสอนคนบอกว่าคนเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตเพื่อชดใช้กรรมแต่อาจารย์ด้วยความเป็นวัยรุ่นตั้งตอนนั้นเฮ้ย
ครับ ครับก็ไปตีความหมายผิด
จะใช้กรรมทำไมอ่ะ
ครับ
ก็เลยจะหาวิธีการโดยไม่ไม่ต้องใช้กรรมก็คือฆ่าตัวตายอย่างนี้เหรอ
ฆ่าตัวตาย คือความเข้าใจผิดของเราแหละเออถ้าเราตายแล้วมันก็จบทุกอย่างมันศูนย์เรากินยานอนหลับหกสิบสองเม็ด
อ่า อุ้ย
กินลูกเหม็นที่สองถุงถุงเหลืองๆนะครับที่ขายในในในห้าง
ลูกเหม็นนะนะ
ใช่ครับยานอนหลับหกสิบสองเม็ดทำให้เราหลับไปสามวันแต่เราไม่ตายผูกคอตายเชือกขาด
เดี๋ยวนะผูกคอตายด้วย
ครับ
เอาเชือกอะไรผูกอาจารย์
เชือกไนล่อน
เชือกไนล่อน
ใช่ครับเชือกไนล่อนสีเขียวนี่แหละเส้นกลมๆนิ้วก้อยนี่แหละ
ไม่คือมันขาดยากมากนะ
ครับมันขาดแล้วเราก็ร่วงลงมากินน้ำยาล้างห้องน้ำหนึ่งฝากินได้แค่ฝาเดียวเพราะมันแสบแสบคอมากแสบคอแสบลิ้นมากก็ก็เลยหยุดลองอดอาหารดูก็ทนได้ประมาณเจ็ดวันเคยหลับตาเดินข้ามถนนแยกลำสาลี
เออ เออ รถเยอะ
รถเยอะมาก ลืมตาอีกทีอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วมันเราไม่ตายสักทีจนเราคิดได้ว่า เราต้องมีชีวิตต่อไปตอนนั้นมันแวบขึ้นมาในหัวว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองดูแลเราเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นมาเนี่ยอาจารย์เขามุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตัวให้อยู่ในศีลในธรรม
อาจารย์ลองลองคิดฆ่าตัวตายมาหลายครั้งและหลายวิธีซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ผิดนะฮะอันนี้ไม่แนะนำให้ให้ให้ใครทำก็ตามแต่จริงๆแล้วทุกคนมีปัญหานะอาจารย์เนอะ
ใช่ครับ ผิดครับ ครับ ครับ
มีปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเองมาหมดแหละแต่ว่าคุณจะใช้วิธีไหนในการจะออกจากปัญหานั้นให้ได้
ใช่จนมีโอกาสได้ไปบวชที่วัดจุฬามณี
วัดจุฬามณีคืออะไรอาจารย์
ก็ตอนนั้น อยากศึกษาพระธรรมละ
อือฮึ
ก็นั่งคิดเอ๊ะอยากบวชนึกอยากบวชขับรถไปเรื่อยๆไปถึงแม่กลอง
ครับ
ก็เจอป้ายว่าโอ้ ซุ้มวัดสวยดีเนาะ
อ๋อ
น่าบวชวัดนี้เลี้ยวรถเข้าไปเลยก็พาไปคุยกับเจ้าวาดท่านคือพระอาจารย์อิฐครับเราก็เลยได้บวชที่นั่นเพราะตอนนั้นเราเราเข้าสู่วัยผู้ใหญ่แล้วไม่ใช่วัยรุ่นที่จะต้องมานั่งสอบประวัติอะไรกันต่างๆก็ก็เลยมีโอกาสได้ได้บวชตามที่ทุกคนรู้มา
ครับ ฮะ อืม รู้สึกในใจลึกๆว่าเรียนกับท่านนี้มาแล้วรู้สึกภาคภูมิจังเลยอ่ะมีไหม
ก็คืออาจารย์ทองตลาดพลูครับ
อาจารย์ได้ร่ำเรียนกับอาจารย์ทองมาด้วย
ใช่ครับมีชีวิตทุกวันนี้ที่ดีขึ้นมาได้เพราะอาจารย์ทองครับ
กล้าพูดเลย
ครับ
เห็นว่าอาจารย์เนี่ยโด่งดังที่ต่างประเทศ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่จีนหรือว่าสหรัฐอเมริกาหลายประเทศด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ
นะมีดารามาสักอาจารย์เยอะแยะมากมาย
ครับ
สตีเวนซีเกิลก็ดีมาสักอาจารย์
ครับ
ทำไมชื่ออาจารย์ถึงโด่งดังที่ต่างประเทศนะครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเป็นอาจารย์ใหม่ๆสมัยก่อนยังไม่มีสื่อโซเชียลอะไรก็จะต้องรอจังหวะปากต่อปากเดือนหนึ่งบางทีมีคนมาสักคนเดียวก็มี
ครับ อืม
มันทำให้เราตอนนั้นเริ่มท้อแท้ละเงินเงินหมดเลยเงินหมดบ้านเลยเงินเก็บมารถก็ต้องขาย
ครับ
ค้างค่าเช่าอยู่แปดเดือน
อืม
เงินจะกินก็ไม่มีสุดท้ายก็ต้องไปกลับไปขอตังค์คุณแม่
ครับ
ขอทีละสามร้อยซื้อมาม่ากับผักบุ้ง ผมเป็นอาจารย์สักแล้ว ก็เลยไปหาอาจารย์ทอง เพราะอาจารย์ทองเนี่ยมีชื่อเสียงมาก มีแต่คนอยากจะเชิญตัวไปต่างประเทศแล้วไปต่างประเทศทีได้เงินเยอะ
ครับ อืม
อยากให้อาจารย์แนะนำเถ้าแก่ที่ต่างประเทศให้
อ่า
อาจารย์ทองท่านไม่ใช่คนแบบนั้น ท่านไม่ได้ให้ปลา แต่ท่านให้เบ็ดมาตกปลา
สอนวิชา
ท่านสอนวิชา ท่านให้คาถามาบทหนึ่งคือคาถามหาลาภ อาจารย์เหน่งเอาไปท่องนะ ผมท่องอยู่สองอาทิตย์ ผมได้ไปฮ่องกง
ครับ
หลังจากนั้นผมก็ได้ไปไต้หวัน สิงคโปร์ มาเลเซีย ไปจีน แคนาดา สวิตเซอร์แลนด์ อเมริกา ไปไปทั่วโลกของคาถาครับผม
ชีวิตเปลี่ยน รายได้ถามได้ไหมอาจารย์ต่อเดือน
บางครั้งเขาให้เราเป็นรายวัน บางครั้งเขาบางบางที่เขาให้เราเป็นเปอร์เซ็นต์
ครับ
เฉพาะเปอร์เซ็นต์ที่เราได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาได้นะครับ วันหนึ่งประมาณ สองแสนเจ็ด
วันละสองแสนเจ็ด
ครับ
เจ็ดล้าน จากคนที่เงินจะกินข้าวสักบาทไม่มี
ครับ
จากสามร้อยกลายเป็นเจ็ดล้าน
ครับ
ผมเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมที่ชมผมอยู่ตอนนี้เนี่ยนะข้อสงสัยเดียวที่อยากจะรู้ก็คืออยากรู้คาถานั้นมากเลย
คาถาบทนี้ผมไม่หวง ตั้งนะโมสามจบนะครับ ท่องโอมมหาลาโภ โชคะวันตัง เอหิจงมา ธนะปาตัง มากะมายัง อัคคะโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง ท่องเป็นประจำท่องบ่อยๆ เอาจำนวนเข้าว่า
อ่า
นะครับ
อย่างที่คุณผู้ชมนะฮะได้ฟังมาตั้งแต่ตอนแรกนะอาจารย์เนี่ยผ่านการเฉียดเป็นเฉียดตายมาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่า
ครับ
นะครับจนสุดท้ายชีวิตเปลี่ยนถ้าไม่มีคนชวนไปทำงานต่างประเทศหรือว่าไม่ได้ไปเจออาจารย์ทอง
ครับ
วันนี้อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งก็ได้หรือว่าวันนั้นอาจจะกลับไปคิดสั้นก็ได้
ครับครับ
อาจารย์เคยมานั่งคิดไหมครับทำไมเราถึงรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นอาจารย์คิดว่าใครช่วยอาจารย์
หลังจากที่เรามาเป็นอาจารย์แล้วเนี่ย เราจะเจอปัญหาของคนอื่นมากมายที่เขามาเล่าให้เราฟัง
ครับ
แรกๆเราก็จิตตกนะ เฮ้ย ทำไมเราต้องมานั่งรับฟังฟังปัญหาของทุกคน คอยแก้ปัญหาให้ทุกคน แต่หลังๆเราถือว่าเป็นความโชคดีของเรา ที่เราได้ฟังปัญหาต่างๆเหล่านั้น โดยที่เราไม่ต้องเอาประสบการณ์ของเราไปเสี่ยง
อืม
แต่เราได้รับฟังปัญหาเหล่านั้น และจำไปช่วยคนอื่น เรารู้แล้วเราอยู่เพื่ออะไร เราอยู่เพื่อให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษา และนำวิชาความรู้ที่เราร่ำเรียนมาคอยส่งเสริมคนอื่นต่อไป
ผมจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าอาจารย์เนี่ยดังในต่างประเทศแล้วก็ตอนนี้คนไทยรู้จักเริ่มเป็นวงกว้างขึ้นแล้วนะครับหนึ่งสิ่งที่อาจารย์เก่งอีกอย่างนึงก็คือไม่ว่าจะเป็นทำตะกรุดหรือว่าธงเพราะว่าอาจารย์ร่ำเรียนมานะครับถ้าใครรู้ประวัติอาจารย์นะครับวันนี้คือผมได้ถามอาจารย์ก่อนเข้ารายการแล้วว่าอาจารย์ผมขอแบ่งให้กับแฟนรายการบ้างได้ไหมเผื่อใครอยากจะเอาไปบูชานะเผื่อจะมีโชคลาภในปีนี้เพราะปีนี้เนี่ยเป็นปีของท้าวเวสสุวรรณอาจารย์ทำวัตถุมงคลมาก็คือนี่ครับอย่างแรกก็คือเป็น
ครับ
ธงโภคทรัพย์เหรอครับอาจารย์
คือคำว่าโภคทรัพย์ก็หมายถึงทรัพย์ที่เราจะหาได้ในชีวิตของเรา ประสบการณ์ชีวิตที่ดี
ครับ
ความเป็นเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์
ครับ อืม
การปกป้องคุ้มครองเป็นเดชเป็นบารมีทุกอย่าง เพราะฉะนั้นทุกอย่างรวมอยู่ในท้าวมหาราชทั้งสี่แล้ว
อ่า
อาจารย์ก็เลย นิมนต์เชิญ
ครับ
ท้าวมหาราชทั้งสี่เข้ามาอยู่ประทับอยู่ในธงตามทิศที่ท่านอยู่ประจำ เพราะทุกคนรู้จักแต่ท้าวเวสสุวรรณ
อื ม ครับ
แต่ที่เหลืออีกสามองค์ไม่รู้จัก
ครับ
อาจารย์ก็เลยรวมมาในนี้เลย ก็คือท้าวทศรถ ท้าววิรุฬหก ท้าววิรุณปักด้วย
ครับ
รวมถึงคาถาต่างๆที่อยู่ในยันเนี่ย
อ่า
ก็เป็นคาถาที่ครบเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินบารมีมหาอำนาจเมตตามหานิยมต่างๆ
ครับ
และธงคือชัยชนะด้วย
จบอยู่ในนี้เลย อันนี้คือแผ่นต้นแบบ
ใช่
นะธงต้นแบบเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยพื้นจะเป็นสีสีดำถูกไหมอาจารย์
ธงสีดำครับ
แล้วก็อักขระเป็นสีขาว
ครับ
นะครับส่วนส่วนเท้าทั้งสี่ท่านเนี่ยจะเป็นสีทอง
ครับ
อันนี้เนี่ยอาจารย์ทำมาซึ่งผมต้องบอกว่าอาจารย์เขาทำโหประณีตมากในการที่ออกแบบแล้วก็บริกรรมคาถาหรือว่าผ่านขั้นตอนพิธีกรรมเนี่ยผ่านมืออาจารย์ทุกผืน
ครับ
ถูกไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ
ผืนผืนเท่านี้อาจารย์ให้บูชาเท่าไหร่ครับ
จะให้บูชาอันนี้คือขนาดจริงเลยนะครับ
ครับ
ความใหญ่ของของพยัญชนะเนี่ย จะให้บูชา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับ
อันนี้คือธงนะแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งอาจารย์เก่งมากก็คือนี่ครับเป็นตะกรุดตะกรุดท้าวเวสสุวรรณซึ่งเห็นตรงนี้เนี่ยสวยนะครับเอาไปห้อยคอก็ได้เอาไปทำเป็นกำไลข้อมือก็ได้
ครับ ครับ ใช่
และในนี้จะเป็นแผ่นสีดำข้างในแล้วก็จานด้วยมันจะเป็นสีทองเป็นยันอะไรครับอาจารย์
ครับ ยันหัวใจท้าวเวสสุวรรณครับ
ยันหัวใจท้าวเวสสุวรรณ
ใช่ครับ
นะครับอันนี้บูชาเท่าไหร่ครับอาจารย์
แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันครับ
แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมือนกันถามเผื่อคุณผู้ชมครับอาจารย์ถ้ารวมสองอย่างนี้ธงโภคทรัพย์แล้วก็ตะกรุดท้าวเวสสุวรรณด้วย
ครับ ครับ
คือถ้ากลมๆเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท
ครับ
ถ้าบูชาสองชิ้นแหละครับอาจารย์
ครับ ถ้าบูชาสองชิ้นเพื่อว่าผืนหนึ่งที่เป็นธงเอาไว้ติดบ้านติดรถส่วนตะกรุดก็ไว้ติดตัวถ้าคนที่บูชาพร้อมกันสองอย่างก็คือจะลดให้เหลือ
ครับ ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
โอ้ย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเดี๋ยวถามอาจารย์ให้วัตถุมงคลของอาจารย์ส่วนใหญ่ไม่อยู่ที่กรุงเทพครับไม่อยู่ที่ประเทศไทยครับอยู่ต่างประเทศถ้าไปอยู่ในต่างประเทศขายที่จีนอเมริกาอาจารย์ครับสองอย่างนี้บูชาเท่าไหร่ครับ
หลักหมื่นครับ
หลักหมื่นฮะใครฟังก็ขนลุกผมก็ขนลุกนะฮะวันนี้มาฟังเรื่องราวปาฏิหาริย์ของอาจารย์เหน่งนะฮะผมเชื่อว่าหลายคนก็ได้อะไรไม่มากก็น้อยเลยครับในเรื่องของการใช้ชีวิตของอาจารย์นะครับแล้วก็ในเรื่องของวัตถุมงคลแล้วก็อาจารย์ที่อาจารย์เหน่งไปร่ำเรียนมาเนาะอาจารย์เนอะนะฝากไว้ด้วยกับรายการปาฏิหาริย์ของเรานั่นเองนะครับซึ่งปาฏิหาริย์เนี่ยนะเราจะเปิดรับสปอนเซอร์ในการมาเป็นผู้สนับสนุนใจดีของเราแล้วก็เราจะสนับสนุนทุก เอส เอ็ม อี นะสนับสนุนทุกการทำดีกับรายการปาฏิหาริย์วันนี้น่าจะครบถ้วนกระบวนความทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้แล้วนะครับใน อี พี นี้ที่ตั้งชื่อว่าปาฏิหาริย์แมวเก้าชีวิตนั่นเองส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองหรือว่าคนรอบข้างสามารถส่งเรื่องมาได้นะครับที่ ไลน์ แอดของเราพิมพ์แอดนำหน้าแล้วก็ เอ็น ยู ที P H E E รวมไปถึงใครสั่งวัตถุมงคล สอง อย่างนี้ก็สั่งมาที่ ไลน์ แอดนี้ได้เดี๋ยวขึ้นให้ตรงหน้าจอแบบนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะเป็นสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนใจดีของเราก็ติดต่อได้ทางช่องทางนี้เช่นกัน ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของรายการปาฏิหาริย์วันนี้ผมนัทผีแล้วก็อาจารย์เหน่งอ่อนนุชต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนเจอเจอปาฏิหาริย์ใหม่ในครั้งหน้าจะเป็นใครติดตามดูให้ดีครับไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงกับรายการปาฏิหาริย์วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ